สาเหตุอาจจะหาเจอง่าย บางครั้งก็ไม่ง่าย บางครั้งก็ยากนะครับผม อิเล็กทรอนิกส์เป็นอะไรที่ไม่แน่นอนจริงๆครับผม ต้องบอกไว้ก่อน สิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่านี่อะไรเป็นอะไรที่ยากมากนะครับ จอ Android นะครับผม อันนี้เป็นของ Suzuki Swift อาการไม่มีเสียงนะ เดี๋ยว test ให้ดู เล่นแล้ว volume มาสิ volume เนี่ยนะครับ เห็นไหมขึ้นจน max ละ ก็เป็นเคสที่น่าสนเหมือนกันนะครับ ที่แรกผมเข้าใจว่า เกิดจากสายไฟ สาย connector รวม เพราะว่าเช็ค IC แล้ว IC ไม่เสีย IC ขยายเสียงนะตรงนี้ แต่ แจ็คพอตมันอยู่ตรงนี้ครับผม ดูผมจะกด ตรงบอร์ดตัวนี้นะครับผม บอร์ด controller ของตัว Android นะฮะ ปรากฏว่ามีเสียงนะ เป็นเคสที่น่าสนเหมือนกันสำหรับ บอร์ด Android นะผม ที่หลายๆคน ซ่อมกันไม่ค่อยได้นะครับ เดี๋ยวจะลองเนี่ยกดแบบดีๆลองดู เพราะว่าบอร์ดด้านล่างผม ตัวยึดบอร์ดด้านล่างผมเอาออกนะฮะ นี่กดตรงประมาณนี้ สรุปคือนะครับ เดี๋ยวลองไล่ตะกั่ว รอบ แพดตรงนี้ดูนะครับผม เพราะว่าตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันร้อนมากเลยนะครับ ถ้าติดพัดลมเข้าไปน่าจะแก้ปัญหาตัวนี้ได้นะครับ เดี๋ยวลอง ไล่ตะกั่วนะครับผม ใหม่ลองดูนะฮะ จะหายหรือเปล่านั้นมาลองดูกันนะครับ ลองดูครับผม ใส่น้ำยาฟลักนะครับ อย่าลืมถอดไฟก่อนนะครับผม นี่นะครับก็ไล่ตะกั่วใหม่เลย เพราะจุดสัญญาณเสียงคือชุดนี้นะครับ จะได้ผลหรือเปล่ามาดูกันเนาะ ก็เท่าที่จับดูตรง แพดตรงเนี้ยร้อนมากนะครับ จับไม่ได้เลย ร้อนจริงๆ อาจจะทำให้ตะกั่วแคลกก็ได้นะครับผม ระวัง แพดถึงกันนะครับ เดี๋ยวจากงานง่ายก็จะเป็นงานยาก เดี๋ยวเก็บรายละเอียดหน่อยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเทสกัน โอเคครับผม หลังจากที่คลีน นะครับ ไล่ตะกั่วใหม่แล้วก็คลีน ตัวแพดพวกนี้นะครับผม ไล่ใหม่เลยนะครับ แล้วก็ ทำความสะอาดด้วยทินเนอร์นะ เดี๋ยวลองมา test ลองดูอีกรอบนะครับ ว่ามัน work หรือเปล่าวิธีนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องนะครับผม โอเค จำเลยครับผม ไม่ต้องไป หายแล้วนะ ก่อนหน้าคือต้องกดนะ เรียบร้อยแล้วนะครับผม ที่หนึ่งสำหรับอาการไม่มีเสียงนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม หรือจะกดแชร์เก็บไว้ดูนะครับ วิธีการซ่อมก็ได้นะฮะสำหรับอาการนี้นะครับ จะแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นดูก็ได้นะฮะไม่จำกัดนะครับผม อันนี้ก็ เป็นแนวทางคร่าวๆนะครับผม อาการที่เหมือนจะยาก แต่บางทีมันก็มีอาการ ยากแต่ว่า สาเหตุอาจจะหาเจอง่าย บางครั้งก็ไม่ง่าย บางครั้งก็ยากนะครับผม อิเล็กทรอนิกส์เป็นอะไรที่ไม่แน่นอนจริงๆครับผม ต้องบอกไว้ก่อน สิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่านี่อะไรเป็นอะไรที่ยากมากนะครับ โอเคนะครับ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ